กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี FC เบิร์ดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อบานนี้ก็ แล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
เรียบร้อยแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย
นี่ เบิ่งพี่น้องใช่เบิ่งพี่น้องเอ้ย
อย่าไป เออ นี่
อุ้ยผู้พี่น้องเอ้ยสุดยอดเลย เอาวาง
เอาผ้านะบ่าวเด้อขึ้นมาซัก
อันนี้ก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยท้าแม่เพิ่นก็มาส่องเบิ่งพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
น้องบิ๊กบูมน้องโหน่งน้องลี่พี่น้องเอ้ยน้องเดือน
สบายดีปะลุงสบายดีปะลุงสบายดีปะลุง
ตอนนี้กำลังแกะพี่น้องเอ้ย กำลังแกะพี่น้อง น้องสันติกำลังแกะอยู่ เถอะพี่น้องเอ้ย ลูกหลานมาเลยพี่น้องเอ้ย
สบายดีปะลุง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีปะลุง
น้องโหน่งน้องเดือน
สบายดีปะลุงบิ๊กบุ้ม
สบายดีไหมลูก
สบายดีปะลุง
สบายดีพี่น้อง
ระบ่าวนะพายเอาพี่น้องเอ้ย
มากินข้าวปุ้นน้ำกันเด้อ
ตอนนี้อุ้ยเพิ่นกำลังจัดกระปุ้นให้พี่น้องเอ้ย พอน้องบิวก็ฮักก็ขึ้นมาพี่น้อง
อย่า
<laughs>
สบายดีพี่น้อง อย่า
น้องลำน้องลอยพี่น้องเอ้ยบอกมาให้หมดพี่น้องทีมงานสร้างเขานี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านซอยกันกับฮอดยามอยู่ยามกินก็เอิ้นซุเพิ่นมาพี่น้อง แต่ว่าขาดพอน้องเดือนกับพอน้องลำพี่น้องเอ้ยเพิ่น ยังหมุกมุ่นอยู่กับข้าวหน้าแซงเพิ่นไปหน้าแซงเพิ่นบ่ทันได้มาพี่น้องเอ้ย
ฝนตกห้ำเข่าเพิ่น
พอน้องเดือนก็เจียบแต่เช้าพุ่นแหละพี่น้อง
ให้จองอยู่หันมาแล้ว
ยังขาดอยู่พี่น้องเอ้ย ปาโธ่พ่อแม่อ้ายเอ้ยน้องลูกหลานมาเต็มพี่น้องเอ้ยมื้อนี้อาหารเกิดพี่น้องเอ้ย
อาหารเกิดอยู่เฮือนบ่ตายมื้อนี้
ผู้ใหญ่ใจดี
ข้าวปุ้นขนมจีนพี่น้องเอ้ย
ให้บ่ตายเลี้ยง หรือจะเอาขอบคุณวะ บ่
เอาก็ เพื่อจะกิน หลาย
กินเบิดจะเอาใหม่กินลูก
สั่งเอา ผู้จัดเลยถูก
เก็บเงินมาต่อ
<laughs>
มามองขึ้นมา
หมดเลย
มา
ครับผม
เอาผ้าเอาน่ะมาบิวเลียงมา
มันเป็นยังบ่ได้ มีโทรศัพท์
ตอนนี้ก็กำลังพากัน ซีมพี่น้องเอ้ย <laughs> กำลังพากันกินพี่น้อง แซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย
เด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวปุ้นเด้อ
กินข้าวปุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย
จากข้าวปุ้นเลยจะเป็นหมู
ขนมจีน
เอาตัวนี้อุ่นท้องไว้ก่อน
โอ้ตะพุ่นได้เต็มหมอ
พอน้องตู้จักไปทางใดน้องเต่าก็มาพี่น้องเอ้ย พี่น้องเต่าเนี่ยมาทางนี้พี่บอนเท้าแม่พี่ น้องเต่าใช่ชงน้ำเด้อ ชงน้ำให้ผู้บ่าวน้อยกิน
ผ่านเลย ผ่าน
แม่น้องโต้ก็มาพี่น้องเอ้ย แม่น้องโต้แม่น้องโน่อะไรพี่น้อง ไอ้น้องลูกหลานเทือนใกล้เคือนเคียงพี่น้องเอ้ย พากันเอิ้นกันมา ขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทางเมืองนอกเนาะที่เพิ่นบรรยากาศฝนตกลินพี่น้องเอ้ยฝนตกลินตกห่ำพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ ตอนนี้แม่น้องแพรกำลังซับพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ทางหน้าก็ใส่กระปุ่นกันอย่างใหญ่เลยพี่น้อง กระปุ่นขนมจีนพี่น้องเอ้ยโอ้ดีใจหลายพี่น้อง
ถามหน่อยใช่ยังจานบัก
ดีใจหลายเลยก็ขอขอบบุญขอบคุณผู้พ่อใจดีทางเมืองนอกเนาะที่เพิ่น เมตตายังให้ ลูกหลานพ่อแม่อ้ายเอ้อน้องบ่าวตายได้กินพี่น้องเอ้ย สาวบ้านป่าก็บ่มาซ้ำพี่น้องเอ้ยจังไดก็บ่ว่ากันพี่น้องบ่ฟ้าลมฝนตกเพิ่นก็ หนทางก็เปียกเปื้อนเนาะไปมาก็ยากลำบากพี่น้องเอ้ยก็บ่ว่ากันพี่น้อง
มายะ
เฮาก็ได้บอกเพิ่นแล้วพี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ยกำลังสับป๊าดโตหมูหันฮ้อนๆพี่น้อง อุ้ยถือกลิ่นหอมๆพี่น้อง บ่าวตายเป็นตากล้องกลืนน้ำลายน้ำเลยพี่น้อง
เป็นตาแซ่บแซ่บพี่น้องไอ้บ่ตายเป็นตากล้องกันแล้ว
<laughs> เป็นอะไรเนาะเป็นอะไรเนาะทุกคนแซ่บบ่เนาะ
แซ่บ
สุดยอด
ข้าวปุ้น
แซ่บบ่ผู้บ่าวน้อย
ข้าวปุ้นขนมจีนเฮาพี่น้องเอ้ย โอ้
น้องแม่น้องแพ้แน่
อ้ายเอ้ยน้องลูกหลานเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยมาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานซอยเฮานี่แหละได้กินกันผู้คู่ สู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย
โอ้
มื้อนี้บ้านเฮามี
น้องลี่ถ้วยที่สองเลยนี่ใส่ผักบ่ลูก
อาหารเกิดพี่น้อง ป๊าดโตพี่น้องเอ้ย
อุ้ยมาแล้ว
เงินมาเด้อ
<laughs> อุ้ยเพิ่นหยอกลูกหยอกหลานพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่ากินแล้วแล้วเก็บเงินมาให้เด้อเพิ่นว่า
เก็บเงินมาให้เด้อค่ะขาย
เพิ่นเป็นผู้ตักเด้เพิ่นว่าเก็บเงินมาให้เด้อค่าขายเพิ่นว่า
แบบนี้ต้อง
น้องบูมนี่แฮกเอาหลายๆเลย
สภาพ นึกถึงใส่ตอนขายกระเปียกโยมเฮียนพี่น้องแบบนี้แหละ
<laughs> เต็มอยู่ไปสิเลยพี่น้องเอ้ย
เอาไปเตานะ น้องบูมนี่แฮกเอาหลายๆเลยขาเงินนี่น้องบูมให้กินหลายสองถ้วยเลยนี่
ตอนนี้อ้ายน้องลูกหลานเฮาก็กำลังพากันอยู่กันกินพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนำกันใกล้ๆพี่น้อง
บ่ตายจะเข้ามาใกล้เลยได้
แม่น้องแพรซับ
จะได้แม่น้องแพ้ยันหมูปิ่นบ่พอซับมือตัวเองใส่เห็นอันใด
จับมือตัวเองกับคะแนนจะซับกล้องบ่าวตายใส่พี่น้องเอ้ย <laughs> จับกล้องบ่าวตายใส่ในบ่คุ้มพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยแซ่บคักอหลีบาดนี้
หอมข้าวปุ้นก็หอมหอมหมูปิ้นก็หอม
หอมหอมพี่น้อง โธ่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ฝนตกฝนลินพี่น้องเอ้ย อุ้ยตกจากๆเลย
ไปทางเพนบวกว่า
ท้องฟ้ามืดครึ้มพี่น้องเอ้ย บ่าวตายไปธุระก็แบบ ซ่าเสียเวลานำฝนตกฝนลินเลยเนี่ยพี่น้อง บ่าวตายติดธุระมื้อเช้านี้จังไดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อที่ว่า บ่าวตายก็ได้ลงคลิปช้าพี่น้องเอ้ย โอ้อ๋อน้ำกับผู้ละจอกผู้ละจอกไผบ่พอเติมเอาเด้อน้ำเด้อ
ถ้วยได้กามืดได้ ถ้วยได้กามืดได้พี่น้อง
ปาโธ่
แซ่
ไผสิเพิ่มอีกได้เด้อยังอยู่เนาะ
ไปบ่อิ่มแหละ สั่งมา
ยังสิฝากไปให้พ่อน้องลำกับพ่อน้องเดือนอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า มันเพิ่นบ่ได้มาเนาะ ก็สิฝากที่แบ่งมาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
เราสวยไหม เอามาดูสวยอันนั้น
โธ่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็หมูหันพี่น้องต่อเลยพี่น้องเอ้ยจาก ข้าวปุ้นขนมจีนเนาะ
ไปแล้วทางนั้นคุณน้
แซ่บๆนำกันพี่น้องมาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ โธ่พี่น้องเอ้ยมากินหมูหันนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
กินมาเป็นน้ำกันแซ่บๆเด้อ
โธ่พี่น้องเอ้ย มากินหมูหันแหละพี่น้องบ้านนี้ พอน้องโตก็มาเลยพี่น้องเอ้ย พอน้องโตน้องโน่ก็มาพี่น้องเอ้ย <laughs> กินหมูหันนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
คือจะ มันจะลูกขา
อดบ่ไหวพี่น้องเอ้ย
มือกล้องก็อดบ่ไหวเลยพี่น้องเอ้ย
ย่างมาตายแล้วมันแซ่บเลย
แซ่บแห้งพี่น้องเอ้ย ปิ้งแหมๆเหลืองๆพี่น้องเอ้ยหนังกรอบๆพอน้องบิวกับเขามากินพี่น้องเอ้ยบาดนี้
มือแม่แพ้
เป็นแนวใดเป็นแนวใดแซ่บกันอยู่บ่ อุ้ยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มื้ออาหารเกิดพี่น้อง
แม่น ปีละเทื่อยังบ่ได้พ่อพี่น้องเอ้ย
พอใจดีเพิ่นว่าจัดให้เลยพี่น้องเอ้ยชุดใหญ่เลยพี่น้อง แซ่บๆนำกันพี่น้อง
นี่ปลุงเอ้ยบ่ตายเขาไปเขา
สบายดีพ่อพี่น้องสวัสดี FC เบอร์สุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ พ่อกันนี่พี่น้องบรรยากาศยามแลงพี่น้อง หมูหันแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
หลายผู้หลายคนพี่น้องเอ้ยลูกหลานบ้านใกล้เฮือนเคียงนี่แหละ
มาเด้อมาเด้อ
พี่น้องเด้อมากินหมู ปฏิว่าอะไรหมูก็ว่าบ่เป็นหมูปิ้งเข้าไป ยายบ่เคยว่าหมูออกหมูหันคือบ่าตาย กันว่า
ต้อง แซ่บขนาดเลยพี่น้อง
ได้เปล่าเรื่องมีคุ้ม
น้องเต่าไม่ต้องกิน
น้องแพ้อิ่มแล้วปลุงเอ้ย
เอามา
โอ้เย็นไปได้หรอกเนาะ
กินเป็นตาแซ่บอร่อยปลุงเอ้ย
พี่น้องเอ้ยหนังเหลืองๆกรอบๆพี่น้อง
ให้อาเขาพูดมาเห็นได้เลย เด้อ พูดมาเลย
มากินข้าวนำกันเด้อปลุงเด้อ
แม่ใหญ่กินดีไว้กับหลาน
ได้ตอนหนึ่งล้านกว่า
แม่ใหญ่ข้างหลังนี่
กินได้ตอนหนึ่งล้านเปลี่ยนคนกัน
นี่ปลุงเอ้ย กินอย่างอร่อยอร่อยเลย
สุดยอดพี่น้อง
เดี๋ยวครับ
นี่จอกชาโล
ถึงบ่เรา
ร้านเราไป
3 โมงไปตีเนาะ
5 โมง
มันดิ้นได้ไหมเนี่ย
4 โมง
อยากกิน กินนะคะไปเอง
4 โมงยัง หาที่
ยังอ่ะเด็กแต่กระปุ่น
หมูปิ่น
นี่แหละ ไปจอก
พันข้าวปุ้นปะลุงเลย
เป็นเคาะราคา
แซ่บแห้งพี่น้องเอ้ย หนังกรอบๆ
อากระจอกกันบ่นาง
โมเมนเน้นน้อยนะเพื่อน
กระเจ้ากระเต่าเลย
ไม่ต้องแพ้เป็นจัดหายพี่น้องหนังกรอบกรอบ เหลือง เป็นได้น้องลามลงลอย
แซ่บอยู่ว่า แซ่บอยู่
มีใจเหมาะอยู่เรื่อง
โชคมากก็โดนกินพี่น้องเอ้ยก็เลยมีสมอย
กินกำลังแซ่บ ถามด้วยตอบบ่ได้
โดนเจออาหารแซ่บเธอหนึ่งพี่น้องเอ้ย
มือใดก็กินแต่หอยแต่ปลาพี่น้องเอ้ย
ตอบเบ้าหลายพอได้
มาเจอแนวแซ่บคนเจ้าก็เลยมุมใจประจักผู้น้อยผู้ใหญ่ผู้ลูกหลาน
ลูกหลานก็เมื่อยกินหอยพี่น้องเลย เอาพ่อหมูปิ่นห้วย
อิ่มไว้แต่น้องแพร
น้องแพ้ว่ารถหุ่นกินบ่หลายบ่ได้
นี่ปะลุงเอ้ยกินแบบ แซ่บๆเลยปะลุงเอ้ย
พี่โน่ พี่โน่ อ๋อโทษพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยบาดนี้พี่น้องฝนก็ตกพอฝนพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ต่างประเทศพอใจดีต่างประเทศพา เงินมาให้ลูกหลานได้ กิน อิ่มน้ำตามลานบ่สู่โหสู่คนให้เพิ่น ร่ำเพิ่นรวยให้เพิ่นมีแต่เงินมีแต่คำเด้อเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้าน บ่เงินหมื่นก็ให้ไปเกิดอยู่บ้านบ่เงินล้านเงินแสนก็ให้ไปเกิดอยู่ทงอยู่ไทยพอเด้อให้อยู่ดีมีแฮง ให้เจ็บให้ไข้ให้พยาธิโรคาวันเกิดก็ขอ อยู่ดีมีแฮงมีแต่เงินแต่คำแหละแต่นี้ต่อไป สาธุ ไปเมื่อไป
ขอขอบคุณขอบคุณปะลุงเด้อที่ช่วยครอบครัวบ่ตาย
ฝนก็ตกพอฝนพี่น้องเอ้ย
ค่ะ
ขอให้ปะลุงอยู่
งานกิน
ปะลุงอยู่ดี ขอบใจปะลุงเด้อที่ช่วยครอบครัวน้องแพรกับบ่าวต่ายขอให้ปะลุงอยู่ดีมีแรงเจ็บจะได้ไข้มี ให้ปะลุงอยู่ดีมีแรงเด้อ
รวย
โถน้องแพร
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้
ขอบคุณป้าลุงนะแม่น้องแพร
อผู้ใหญ่ใจดีที่ฝาก เงินมาให้ซื้อหมูมาปิ้งให้กินเนาะ ช่วยครอบครัวบ่ตายแล้วก็ครอบครัวอาบ่าว
ให้ได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย แต่ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อ
ว่าบ่เป็น
ลุงอยู่ดีมีแรงเจ็บจะได้ไข้ยังมีแต่ความสุขเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อปะลุงเด้อ
สาธุ
ขอให้ปลาลุงอยู่ดีมีแฮงเด้อเจ็บจะได้ไข้จะมีขอปลาลุงมีแต่โชคไข้ปลาลุงเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านเด้อ
สาธุ
เดี๋ยว
ปลาลุงอยู่ดีมีแฮงเด้อเจ็บจะได้ไข้บ่มี ปลาลุงเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านเด้อ สาธุ ขอขอบคุณขอบคุณนำผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตาครอบครัวบ่ตายและก็ครอบครัวพ่อน้องเดือน ให้ได้อยู่ได้กิน ให้เพิ่นเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านเด้อ
สาธ
วันเกิดเพิ่นได้เพิ่น
ุ
มีแต่เงินมีแต่คำ
คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองหั่นแหละเนาะคิดหยังก็ให้สมหวังเบิดสู่สิ่งสู่อย่างหั่นแหละ
แม่น
ได้หลายกว่าหา
ขอขอบบุญขอบคุณพ่อใจดีทางเมืองนอกเด้อ ที่ฝากเงินมาให้ซื้อหมูมาเฮ็ดให้ พ่อแม่พี่น้องกินกับขอให้เพิ่นมันๆเฮงๆเด้อเนื่องในวันเกิด เพิ่นก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามีเนาะ ให้มีแต่โชคแต่ชัยคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเด้อ เฮ็ดหยังทำหยังก็ขอให้ราบรื่นไปด้วยดีเด้อ บ่เงินหมื่นให้ไปเกิดอยู่หน้าบ้านบ่เงินล้านเงินแสนให้ไปเกิดอยู่ถงอยู่ไทยเจ้าเด้อพ่อเด้อให้มีเงินเหลือใช้ล้นทงล้นไทยเด้อจกทงหลังให้เจ้าได้3 ล้าน 5จกทงหน้าให้เจ้าได้5 ล้าน 9เด้อพ่อเด้อ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมันยืนมันยืนเด้อพ่อเด้อสาธุ แล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC เบิร์ดสุภูสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้บ่าวตายพี่น้อง บ่าวตายก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยนอกจากคำขอบบุญขอบคุณแล้วก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนอยู่ดีมีแฮงเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามีเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยบ่าวตายก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวตายเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องบ่าวตายสิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง